สืบเนื่องจากกรณีที่เปิ้ลปทุมราชนะคะ นักร้องหนุ่มชื่อดังโพสต์เฟซบุ๊กซัดนักร้องหนุ่มชอนามสกุลรถแห่ ถามว่ายิ่งใหญ่มาจากไหนทำไมทำร้ายจิตใจน้องผมแบบนี้ ปอนตาพระยาไม่ต้องสัมภาษณ์เป็นข่าว แค่มาอธิบายส่วนตัวเดี๋ยวลบโพสต์ให้ จนกระทั่งต่อมานะคะ โชติรถแห่ได้เคลื่อนไหวตอบกลับว่า เรื่องไม่มีอะไรเลย เป็นเรื่องที่ขึ้นเวทีก็เข้าขากันไม่ได้ ทางวงอธิบายกันดีๆ พร้อมขอโทษที่ทำให้เสียเวลา ผมไม่ใช่คนยิ่งใหญ่มาจากไหน นักร้องบ้านๆ แค่อยากให้วงมันดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่เข้าใจทำไมมันเป็นเรื่องใหญ่โต การคัดคนเข้าวงของเรามันเกี่ยวกับคนนอกได้ยังไง งานนี้นะคะ แม้ว่าต่างคนต่างจะไม่พูดถึงชื่อเต็มๆ แต่ก็โต้กลับกันไปมาสุดท้ายนะคะ หนุ่มเปิ้ลโพสต์ เฟซบุ๊ก ต่อว่า ขอโทษน้องชอมาณที่นี้นะครับ และขอโทษที่ผมเป็นบุคคลที่สาม และโพสต์พาดพิง ด้วยความน้อยใจและใจร้อนแทนน้อง ส่วนยอน้องอีกคนจะเอายังไงกับผมแล้วแต่เขาขอบคุณครับ เรื่องเป็นยังไงน้องกับเขาน่าจะรู้ดีมากกว่าผม